ร้านกาแฟ น่ากินไส้อั่วไส้ ร้านนี้ขายดีมาก ทำอร่อยกาแฟสด มีคิวซื้อ
หรือจะให้ผมโทรมาถามเป็นระยะ
ช่วงนี้ยังส่วนมากเขาจะซื้อไปถวาย เขาก็เลยสั่ง เพราะว่าช่วงนี้
ร้าน
มันเป็นงานใหม่
นี่
ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวมันไม่ได้ เอามาตั้งโชว์ป่ะ
ใช่ ไม่ใช่ช่วงอาทิตย์หน้าหรือว่าช่วงสิ้นเดือนอะไรเงี้ย
แต่มัน100 วัตต์เท่านั้นนะอันใหญ่ อันนี้มันตั้ง 3,000 ที่ผมซื้อมาเนี่ย
30 บาท 50 บาท สองอย่าง 50 บาท นี่ปลอกหมอนเบ็ดเตล็ดผ้าขนหนู ผ้าขนหนูผืนเล็ก 5 บาทครับ เลยนะจ๊ะ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มาช่วยการบินเหรอพี่ตอนเช้าอ่ะ ไม่มาช่วยพี่เอ๋เหรอเมื่อวันจันทร์อ่ะ
แวะแวะมาเฉยแวะแวะมาเฉย
เลยเลยจ้าเลยได้เลยค่ะเลยก็เลยจ้าเลยเลย
ร้านขาย พาเดินเที่ยวตลาดตอนเช้าครับ
เราไม่แน่นอน เขียว แล้วก็ชมพูอ่อนอยู่ไหนไม่รู้ สามสี อ๋อชมพูอ่อนอยู่ข้างหลัง มีสีแดงด้วย
ร้อน80ครับ